ดูนะคะ สดไม่สด มันกำลังจะปีนออกมาจากตู้แล้วค่ะนี่ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่มีแต่คนไทยมากินทั้งนั้นเลย
เริ่มหิวแล้วค่ะ เราไปหาร้านอาหารบุฟเฟ่ต์กินกันดีกว่าค่ะ แถว Susukino เขาบอกว่ามีร้านดังอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่คนไทยมากินกันเยอะมากๆ จะเป็นร้านไหนเดี๋ยวเราตามไปกินด้วยกันเลยค่ะ
มื้อเย็นแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินอาหารทะเลกันค่ะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน nanda นะคะ อยู่ตรง Susukino คนไทยมากินร้านนี้เยอะมากค่ะ รีวิวเยอะเหมือนกัน เขาบอกว่าร้านนี้อาหารดีนะคะ ราคานะคะที่เรามากินตอนนี้อยู่ที่ 5,000 กว่าเยน ได้ 100 นาที ถ้าสมมติเป็นมื้อกลางวันนะคะ จะ 70 นาที 4,000 กว่าเยน ร้านนี้มีชื่อมากๆ เราจะต้องมาลองให้รู้ว่าดีจริงๆ อย่างที่คนอื่นเขาว่าไหม ตามไปข้างในกันค่ะ ดูนะคะ สดไม่สด มันกำลังจะปีนออกมาจากตู้แล้วค่ะนี่ อยู่ที่ร้าน nanda นะคะ ตอนนี้เราไปหยิบอาหารมาปิ้งย่างกันไว้ก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าเวลามันเดินแล้วนะ อาหารที่นี่บอกเลยไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลยค่ะ ดูในเตาตอนนี้นะคะ หอยเชลล์ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใหญ่มากๆ ดูเนื้อหอยเชลล์สิคะ ใหญ่สุดๆ กุ้งปูนี่แบบว่าตัว big size ทั้งนั้นเลย น้ำจิ้มของที่นี่นะคะ คนไทยที่มาบอกเลยว่าเด็ดมากๆ เขาทำน้ำจิ้ม seafood สำหรับคนไทยให้เลยนะคะ เปรี้ยวเผ็ดเสด็จเลย กินแล้วแบบว่าคิดถึงบ้านเราเลยแหละ หอยสังค่ะ ตัวนี้ใหญ่เหมือนกันค่ะ เนื้อแน่นๆเลยนะนี่ ร้อนๆเลย เตาเขาทำมาดีนะคะ คือมานั่งปุ๊บเปิดแป๊บเดียวก็คือร้อนแล้วอะทันใจนะเขามีนะคะ อุปกรณ์ให้เรานะ ถุงมือนะคะ ที่คีบต่างๆกรรไกรอะไรมีให้เราสามารถหยิบเองได้เลยค่ะ อยู่ด้านหน้านี้เอง บาร์อาหารนะคะเขาอยู่เรียงกันหมดเลย เดินหยิบตั้งแต่หัวยันท้ายได้เลยค่ะ ซูชินะคะ หน้าตาน่ากินเหมือนกันเลย มีหน้าอูนิให้ด้วยค่ะ เดินไปหยิบที่บาร์ได้เหมือนกัน พอทำสำเร็จแล้วนะคะ หยิบมาได้เลย เมนูพิเศษแต่ละเดือนเขาจะต่างกันไปนะ แต่สำหรับเดือนนี้ค่ะ จะเป็นมีหอยเป๋าฮื้อค่ะ มีขาปูทอดราดซอสนะ โหยแต่ละอย่างไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลย อุปกรณ์ที่นี่พร้อมนะคะ แล้วก็ตัวหอยนางรมค่ะ หอยนางรมเขาจะมาเป็นฝาตัวใหญ่ ๆ เลย เรามาแกะได้เลยนะคะ กินสดๆเลย ดีงาม ตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่มีแต่คนไทยมากินทั้งนั้นเลย ร้านนี้ชื่อดังนะคะ คนไทยมา กี่คนกี่คนก็จะแวะมาแต่ร้านเนี้ย วัตถุดิบดีค่ะ อร่อย ขอตัวกินก่อนนะจ๊ะ ขาปูใหญ่ๆ จิ้ม seafood เด็ดๆ อร่อยมากเลยค่ะ กินของหวานกันค่ะ ไอติมที่นี่เราต้องทำเองนะคะ จะมาเป็นถ้วยแบบนี้ แกะตรงก้นออกก่อนนะ แกะก้นถ้วยออกอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องนี้ แล้วก็เอาถ้วยมารอง แล้วก็กดเลย เรียบร้อย เราก็เอาอันนี้ออกนะคะ แล้วก็เอาไปทิ้งนี้ หอมหวาน ชื่นใจ ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ กินไปเยอะเหมือนกันค่ะ อาหารทะเลล้วนๆเลย ถือว่าคุณภาพเขาก็โอเคตามที่ใครๆเขาพูดกันนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็อาหารก็ค่อนข้างสดแต่ว่าปูอะค่ะที่เรามากินน่ะ เป็นเหมือนปู freeze นะ freeze แข็งมาแล้วก็ให้เรามาอุ่น แย่ไหมไม่แย่กินได้นะคะ แต่ไม่ถึงกับว้าวนะ ความรู้สึกส่วนตัวชอบกินหอยไงแล้วหอยมันตัวใหญ่ก็เลยแบบโอเคกับราคานะ ใครที่มาฮอกไกโดนะคะ แนะนำมาชิมร้านนี้กันดูนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้ม seafood ที่นี่ก็ถือว่าเด็ดเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่สิ <laughs> มีพรุ่งนี้อีก <laughs> ใครที่มาที่ฮอกไกโดอย่าลืมมาทานกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายดูเนื้อหอยเชลล์สิคะ ใหญ่สุดๆ มันกำลังจะปีนออกมาจากตู้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินพวกมันแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่สิ <laughs> มีพรุ่งนี้อีก